แฉพระเอกช่องดังพ่อทีม จี้แจงด่วน ติดต่อหนุ่มกรรชัยออกโหน เตือนซาร่าเช็คของมีค่าด่วน โดยมีแหล่งที่มาของข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ โดยวันนี้ข่าวสดออนไลน์ก็ได้พาดหัวข้อข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า แฉเดือดพ่อทีม Forex ทรีดี เพจดังปล่อยข้อมูลพระเอกช่องดัง พ่อทีม Forex ทรีดี จี้ออกมาชี้แจงไม่งั้นโดนลากไส้ออกโซเชียล ติดต่อกรรชัยให้ออกโหนกระแส และเตือนซาร่าให้เช็คของมีค่า เรามาติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ จากกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกให้ ดีเจแมน พัฒนพล และใบเตยสุธีวัน พร้อมกับอีกสองรายให้เข้ามารับทราบข้อหาหลักจำนวน สาม ข้อหาในคดีดังแชร์ลูกโซ่ Forex ทรีดี ประกอบด้วย หนึ่ง การฉ้อโกงประชาชน สอง การกู้ยืม และ สาม พรบคอมพิวเตอร์ เวลา สิบนาฬิกา วันที่ สิบห้า กันยายนนี้ โดยพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้ง สี่ คน พบหลักฐานอาทิ เส้นทางการเงินที่พบมีความผิดปกติ ความสัมพันธ์ การชักชวนต่างๆ เป็นต้น รวมถึงการเข้ามาให้ปากคำของดีเจแมนและใบเตยในฐานะพยานเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เป็นส่วนหนึ่งในสำนวนที่พนักงานสอบสวนได้นำมาพิเคราะห์ในคดีนี้ด้วย โดยล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรีดี เพจดังที่ติดตามคดีนี้ก็ได้ออกมาโพสต์อ้างข้อมูลว่าจะมีดาราพระเอกพ่อทีม Forex ทรีดี ของช่องสามมาออกโหนกระแสหรือไม่มาลุ้นกัน ย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว ซึ่งข้อความที่อยู่ในโพสต์ก็ได้พูดถึงเมื่อสามปีที่แล้วว่าในช่วงวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปีคศสองพันสิบเก้า ในเวลานั้น ดี เอส ไอ ก็ได้รับ Forex ทรีดี เป็นคดีพิเศษแล้ว พร้อมกับมีข่าวว่านายอภิรักษ์ได้บินหลบหนีไปยังประเทศสิงคโปร์เช่นกัน และในช่วงปีคศสองพันสิบเก้า บิตคอยน์ยังไม่บูมเหมือนทุกวันนี้ นายจุดๆๆก็เป็นพนักงานคนเดียวของ Forex ทรีดี ที่มีความรู้เรื่องการซื้อขายบิตคอยน์และการใช้ภาษาอังกฤษแบบมืออาชีพ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปีคศ สองพันสิบเก้า นักลงทุนของ Forex ทรี ดี ทุกคนได้รับ เอส เอ็ม เอส ผ่านมือถือ พร้อมลิงก์ไปยังเว็บไซต์หน้าหนึ่ง โดยมีแฮกเกอร์ส่งคำขู่เรียกค่าไถ่เป็นภาษาอังกฤษว่าถ้าคุณไม่อยากให้ชื่อของคุณถูกส่งไปยัง ดี เอส ไอ ให้โอนเงินจำนวน สอง บิตคอยน์มายัง wallet นี้ ภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีคศ สองพันสิบเก้า ซึ่งในเว็บไซต์ที่ส่งมาตามรูปภาพ มีฐานข้อมูลการลงทุน เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ จำนวนลงทุน และที่สำคัญที่สุด จำนวนคนที่ถูกชักชวน และชื่อคนที่ถูกชักชวนด้วย โดยนักลงทุนนั้นๆ ผู้เขียนรายหนึ่งบอกว่าเว็บไซต์นี้ก็ถูกส่งมายังมือถือของตัวเองเช่นกัน แต่ตัวเองเฉยๆนะ เพราะไม่ได้ชวนใครเลย แต่พวกแม่ทีมที่ชวนคนกันเกิน สิบ คนขึ้นไป เพราะเป็นเกณฑ์คดีฉ้อโกงประชาชน ในเวลานั้น นั่งกันไม่ติดทุกคน แม่ทีมแต่ละคนต่างรีบหาทางที่จะโอนเงิน สอง บิตคอยน์รวมมูลค่าประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาท ในปีคศ สองพันสิบเก้า ไปให้แฮกเกอร์คนนี้ให้ได้ ความรู้สึกแรกของตนเองเมื่อเห็นเว็บไซต์โดนแฮกก็เข้าใจว่าแฮกเกอร์ต้องการให้พวกแม่ทีมหาเงินมาจ่าย ให้เสียเงินให้กับแฮกเกอร์ แต่พอนั่งคิดไปได้สักสองนาทีก็รู้สึกถึงความผิดปกติหลายๆอย่างกับเพจนี้ เช่น หนึ่ง แฮกเกอร์ถ้าเป็นคนต่างชาติจริงก็ไม่น่าจะเข้าใจข่าวเรื่องที่ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษเท่าไหร่ สอง ชาวต่างชาติไม่น่าจะเข้าใจคอนเซปต์และแง่มุมทางกฎหมายของแม่ทีม จนออกมาเป็นข้อความขู่กรรโชกแบบนี้ได้ สาม ใช้ เอส เอ็ม เอส เบอร์เดียวกับที่แจ้งเตือนไว้ว่าได้รับเงินปันผลแล้ว ซึ่งปกติ โอเปอเรเตอร์ที่ใช้ส่ง เอส เอ็ม เอส กับ Database ของเว็บไซต์ ซึ่งเป็นคนละเจ้ากัน ถ้าเป็นแฮกเกอร์ฝรั่งน่าจะต้องส่งแค่อีเมล หรือไม่ก็ เอส เอ็ม เอส แต่ต้องมาจากโอเปอเรเตอร์เจ้าอื่น ไม่ใช่เจ้าเดียวกับที่ Forex ทรี ดี ใช้ประจำ ทำให้ตนเองได้ข้อสรุปว่า คนที่ทำทีเป็นแฮกเกอร์แล้วส่งข้อความมารีดไถ แม่ทีมตัวเองน่าจะเป็น ซี อี โอ อภิรักษ์นี่แหละ แต่รูปแบบภาษาอังกฤษสมบูรณ์แบบเกินไป แต่พอตัวเองเช็คตารางการบินช่วงนั้น นายแดริลยังบินไปสิงคโปร์ใกล้ๆกับนายอภิรักษ์ ก็เลยสรุปได้ว่าน่าจะเป็นนายคนนี้นี่แหละที่คิดแผนนี้ขึ้นมา จากการประเมินคร่าวๆ เมื่อดูฐานข้อมูล แม่ทีมต้องการโอนเงินให้ ซี อี โอ จริงๆ คนละ สอง บิตคอยน์ น่าจะมีแม่ทีมที่เข้าข่ายอยู่ประมาณ สองร้อย คน ซี อี โอ จะได้เงินจากการขู่กรรโชกครั้งนี้ไป สี่ร้อย บิตคอยน์ ประมาณถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทในช่วงปีคศ สองพันสิบเก้า และเมื่อตัวเองได้เห็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ได้เลือกที่จะโพสต์ข้อความดังต่อไปนี้ หนึ่ง แฮกเกอร์คือ ซี อี โอ ซึ่งดัดหลังพวกแม่ทีม สอง แนะนำว่าไม่ต้องจ่ายเงินหรอก เพราะ ดี เอส ไอ มีฐานข้อมูลพวกนี้อยู่แล้ว สาม เก็บเงินที่จะจ่ายเอาไว้จ้างทนายต่อสู้คดีเถอะ หลังจากที่ตนเองได้โพสต์ไปแบบนี้ แม่ทีมหลายคนหน้าซีดกว่าเดิม คือหลายคนเตรียมใจจะจ่ายแล้ว เพราะไม่อยากโดนเป็นเป้าสงสัยของ ดี เอส ไอ แต่พอตนเองบอกว่า ดี เอส ไอ มีรายชื่อหมดแล้ว พวกแม่ทีมยิ่งหมดหวังกันหมด และท้ายที่สุดก็ไม่มีใครโอนบิตคอยน์ไปจ่ายสักคน ตนเองเชื่อว่าถ้าตนเองเดินเกมนี้ ตัวเองก็จะได้เปรียบหลายอย่าง หนึ่ง ถ้าแฮกเกอร์จริง วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ก็ปล่อยข้อมูลเป็นสาธารณะ เราจะได้ฐานข้อมูลแบบครบสุดๆ ในนี้มีข้อมูลผู้ลงทุนอยู่จำนวน หกหมื่น คน สอง ถ้าเป็น ซี อี โอ มาเดินเกมนี้จริง แปลว่าตนเองได้ตัดช่องทางทำมาหากินของ ซี อี โอ คนนี้ไปได้ทันที และวันที่ สิบเก้า ธันวาคม กลับไม่มีการปล่อยข้อมูลอะไรออกมาเลย และเว็บไซต์ก็โดนเอาลงแบบเงียบๆ แปลว่าท้ายที่สุดคนที่ส่ง Database มาแบล็กเมล แม่ทีมของตัวเองก็คือ ซี อี โอ กับนายจุดๆๆนั่นแหละ แต่ Database ที่ปล่อยมาเป็นน้ำจิ้ม หกหมื่น ชื่อ ถึงแม้จะมีการเซ็นเซอร์ชื่อบางส่วนตามรูปด้านล่าง ตนเองก็ดาวน์โหลดไว้หมดแล้ว และเมื่อตนเองไล่รายชื่อบางคนดูจึงพบว่ามีดาราระดับพระเอกคนหนึ่งเป็นแม่ทีม และจากการเช็คแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ในวงการบันเทิง ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมพ่อทีมคนนี้ถึงไม่โดนอะไรเลย ทั้งๆที่ชวนดาราในช่องลงเยอะมาก บอกได้เลยว่าจำนวนที่เป็นดาวไลน์ของพระเอกคนนี้โคตรเยอะ ผ่านเกณฑ์ฐานความผิดฉ้อโกงประชาชนแน่นอน และถ้าตนเองปล่อยชื่อออกไป อาจจะโดน ดี เอส ไอ เรียกไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแน่นอน และติดคุกทันที ยี่สิบ ปี เมื่อ ดี เอส ไอ ส่งฟ้อง ในตอนนี้ตนเองอยากให้โอกาสดาราคนนี้ได้ออกมาชี้แจงก่อนที่ตนเองจะปล่อยชื่อออกไป เบื้องต้นตนเองได้ติดต่อไปทางคุณหนุ่มกรรชัยเพื่อให้ออกโหนกระแสด้วยเรื่องน้องเขาแล้ว คุณหนุ่มกรรชัยแจ้งว่าถ้าหากคนมาออกโหนกระแสเรื่อง Forex ทรี ดี ได้ให้แจ้งแกได้เลย ถ้าน้องเขาไม่สะดวกออกโหนกระแสหรือออกมาชี้แจงกับทางสังคมเรื่อง Forex ทรี ดี เดี๋ยวตนเองจะเป่าชื่อน้องเขาออกทางเพจนี้แทน ก็อดใจรอดูกันเร็วๆนี้ครับ สรุปมาทั้งหมด นายจุดๆๆมันเจ้าเล่ห์มากนะ คุณซาร่าโปรดเช็คของมีค่าหลังจากเสร็จภารกิจทุกครั้งด้วยนะครับ ใบ้ให้นิดหนึ่ง น้องที่เป็นแม่ทีม มีสายสัมพันธ์กับทางทีมผู้บริหาร Forex ทรี ดี ที่หลบหนีหมายจับไปแล้วด้วย